เมนูแกงเขียวหวานไก่รวมวันนี้ ใส่น้ำกะทิลงไป แตกมันเรียบร้อย ใส่น้ำพริกลงไปเลยจ้ะ เราใช้แกงเขียวหวานกับพริกแกงเผ็ดใต้ประมาณนี้ ถ้าจะใช้ที่เขียวหวานมันจะโดเขียวโดเกินไปมันไม่สวยจ้ะ พอน้ำพริกเขาแตกมันนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะใส่ตีนลงไปเลยค่ะ เพราะมันสุกยากนะคะ แล้วก็จะเป็นน่องไก่ปีกไก่ใส่ลงไปเลยจ้ะ อะไรที่มันสุกยาก เลือดค่อยใส่ทีหลังนะคะ ตับด้วยค่ะ มันไม่เปื่อยนะคะ ตับใส่ลงไปเลยค่ะ เยอะมากเห็นไหม อันนี้เราใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาให้มันอ่าสุกนิดหน่อยนะ เราจะเพิ่งคนมัน คนได้ อืม สี สีสันเห็นไหม เราจะปรุงค่ะ เกลือ ชูรส รสดีหมู แกงเขียวหวานก็ต้องใส่น้ำตาล มันถึงจะหวาน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คนค่ะ เติมหัวกะทิที่มีอยู่นะคะ ลงไป ใส่ลงไปเลยค่ะ หางกะทิ นี่ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกไว้แล้วใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ น่ากินไหม ดูสิ แกงเขียวหวานนะคะ กึ่งแกงเผ็ดนะคะ พี่จิ๋วใช้สองน้ำพริกวันนี้ ไม่ ไม่ออกเขียวมากนะคะ จะออกแบบสีสันลูกครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ ว่ารสชาติมันโอเคไหม เพราะเราจะใส่ผักลงไปอีก อืม ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวขอเติมเกลือลงไปนิดนึง เพราะเราจะเพิ่มผักลงไป เราจะเติมหางกะทิลงไปอีกจ้ะ เพราะเราจะใส่มะเขือเนาะ สีสันสวยงามเห็นไหม ใกล้จะเปื่อยแล้วจ้ะ เราจะเทลูกโดดลงไปก่อนเลยค่ะ ให้มันเปื่อย เดี๋ยวถ้าเดือดสักครู่เราก็จะใส่มะเขือเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้เราจะใส่เลือดลงไปนะคะ เลือดเลือดช่ำๆนี่ เราจะใส่เลือดลงไปสักห้านาทีสิบนาทีแล้วเราก็จะเติมผักนะคะ เราจะใส่มะเขือลงไปนะคะ เราเอาตำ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 โอ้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  นั่นล่ะ นั่นละ ใส่มะเขือเสร็จนะคะ เราก็จะปิดเอาไว้อีกสักสองสามนาทีป๊าดมะเขือคือตะหักแท้
มันเป็นหยังเดียวมันก็เปียออก
ตะหักให้พ้นหั่นมะเขือไหมน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวมันสุกมันก็งะ
นี่ พี่จิ๋วจะไม่เอาผักสุกมาก เพราะพี่จิ๋วไม่ชอบนะคะ เดี๋ยวสักสองสามนาที พี่จิ๋วก็จะใส่ผักโหระพาโรยลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาสุกประมาณนี้แหละค่ะ มา ทีนี้พี่ติ๋วก็จะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็จะเทจวดลงไปเลยค่ะ อันนี้น้ำปึ๊บเนี่ย เห็นไหม ใบโหระพาค่ะ นี่ ปิดเตาได้เลยนะคะ มาเด้อ ใครอยากปะนี่ รสชาติรับรองอร่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ